ดนตรีไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา
เป็นยุคสมัยที่บ้านเมืองต้องทำศึกสงครามอยู่เกือบตลอดเวลา ทั้งสงครามภายนอกและสงครามภายใน ดังนั้นดนตรีไทยในสมัยนี้จึงยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่ได้รับแผนจากสมัยสุโขทัยมากนัก วงปี่พาทย์เครื่องห้า เครื่องดนตรีที่มีมาจากสมัยสุโขทัย คือ ปี่ใน ฆ้องวง ตะโพน กลองทัด และฉิ่ง ในสมัยอยุธยายังคงแบบเดิมไว้ทั้งหมด แต่ในช่วงปลายสมัยอยุธยา ระนาด ก็ได้เข้ามาเป็นเครื่องดนตรีในวงปี่พาทย์เครื่องห้า และแม้จะมีระนาดเพิ่มเข้ามาก็ตาม วงปี่พาทย์เครื่องห้าก็ยังคงเรียกชื่อเดิมอยู่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
เนื่องจากเนื่องจากกลุ่มกระผมได้หาข้อมูลมาไม่ครบถ้วน คือกลองทัดในวิดีโอนั้นเป็นกลองทัดสองลูก ซึ่งมาจากสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่กลองทัดสมัยกรุงศรีอยุธยาจะมีเพียงหนึ่งลูก
วงมโหรี เป็นวงดนตรีที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยา มีผู้หญิงเป็นผู้บรรเลง สำหรับขับกล่อมพระมหากษัตริย์ให้ทรงพระเกษมสำราญ โดยการบรรเลงวงมโหรีในครั้งแรกมีผู้บรรเลงทั้งหมดสี่คน คือ หนึ่ง คนดีดพิณที่เรียกว่า กระจับปี่ สอง คนสีซอสามสาย สาม คนตีทับ โทน สี่ คนตีกรับพวง ต่อมาได้มีการเพิ่มคนบรรเลงและเครื่องดนตรีขึ้นมาอีก นั่นคือคนตีรำมะนา ให้ตีคู่กับโทนหนึ่งคน และเป่าขลุ่ยอีกหนึ่งคน รวมขณะนี้มีผู้บรรเลงในวงมโหรีทั้งสิ้นหกคน แต่ในภายหลังได้เพิ่มฉิ่งเข้ามาอีกอย่างหนึ่งด้วย ซึ่งในระยะเวลาต่อมาได้มีการนำเอาจะเข้ที่เป็นเครื่องดนตรีของมอญเข้ามาแทนกระจับปี่เพราะมีเสียงไพเราะกว่า นอกจากนี้ยังดีดได้ง่ายและสะดวกกว่ากระจับปี่อีกด้วย วงเครื่องสาย เครื่องดนตรีประเภทสายที่มีอยู่ในสมัยอยุธยานั้นมีอยู่แล้วมากมายหลายชนิด และได้รับความนิยมในการเล่นอย่างแพร่หลายจากผู้คนสมัยนั้น จึงถือว่าเป็นยุคทองของดนตรีไทย จนกระทั่งการเล่นเครื่องดนตรีประเภทสายเป็นไปจนเกินขอบเขตโดยเข้าใกล้เขตพระราชฐาน จึงได้มีการออกกฎหมายมณเฑียรบาล บัญญัติเป็นกฎหมายเพื่อกำหนดโทษสำหรับผู้กระทำผิดที่เล่นดนตรีจนเกินขอบเขตขึ้นมาในรัชสมัยของพระบรมไตรโลกนาถ โดยเครื่องดนตรีที่ถูกระบุไว้ในกฎมณเฑียรบาลก็ล้วนมีอยู่ในวงเครื่องสายทั้งสิ้น ทั้งซอ ขลุ่ย จะเข้ และโทนหรือทับ ดังนั้นวงเครื่องสายในสมัยอยุธยาจึงมีเครื่องดนตรีประเภทสายอยู่แล้วอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ทั้งเครื่องดนตรีที่ใช้ในการบรรเลงทำนองได้แก่ ซอด้วง ซออู้ จะเข้ ขลุ่ย และเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ ได้แก่ โทน ทับ และฉิ่ง
โขน เป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงที่เก่าแก่ของไทย มีมานานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตามหลักฐานจากจดหมายเหตุของลาลูแบน ราชทูตฝรั่งเศสสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้กล่าวถึงการเล่นโขนว่า เป็นการเต้นออกท่าทางเข้ากับเสียงซอและเครื่องดนตรีอื่นๆ ผู้เต้นสวมหน้ากากและถืออาวุธ โขนเป็นที่รวมของศิลปะหลายแขนงคือ โขนนำวิธีเล่นและวิธีแต่งกายบางอย่างมาจากการเล่นชักนาคดึกดำบรรพ์ โขนนำท่าต่อสู้โลดโผน ท่ารำท่าเต้นมาจากกระบี่กระบอง และโขนนำศิลปะการพากย์การเจรจา หน้าพาทย์เพลงดนตรีการแสดงโขน ผู้แสดงสวมศีรษะคือหัวโขน ปิดหน้าหมด ยกเว้นเทวดา มนุษย์ และมเหสี ธิดา พญายักษ์ ต้นเสียงและคู่ร้องบทเพลงให้มีคนพากย์และเจรจาให้ด้วย ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงโขน ใช้วงปี่พาทย์
อยุธยา เพลงไทยสมัยนี้มีหลักฐานพอที่จะเชื่อถือได้ว่าเป็นเพลงที่มีจังหวะปานกลาง ไม่ช้าไม่เร็ว เทียบได้กับอัตราจังหวะสองชั้น ทั้งนี้เนื่องจากสมัยกรุงศรีอยุธยาเริ่มมีการแสดงประเภทโขน ละคร และหนังใหญ่ขึ้น จึงต้องมีการสร้างสรรค์บทเพลงเพื่อใช้ประกอบการแสดงให้มีความเหมาะสมกับท่ารำ และการบรรเลงขับกล่อม ในตอนปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาประชาชนนิยมเล่นเพลงเรือ สักวา
ท่าน